Let's go.
มานะครับ เดี๋ยววันนี้จะสำหรับคนที่ซื้อที่เป็นชุดซี่ไม้ไผ่ของทางร้านโพธิ์ทองไปนะครับ มันจะเป็นซี่แบบนี้นะ ซี่แบบนี้นะ แล้วก็มีกบแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นซี่แบบนี้นะครับ แล้วเราจะใส่เข้าไปเลย เราจะใส่เข้าไปเลยแบบนี้นะครับ คลิปวิธีการสอนผมมีบอกไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ เราสามารถที่จะแทงเข้าไปเนี่ย แล้วทะลุออกมาได้เลย แต่ถ้าทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เวลาคุณเอาไปสานนะครับ มันจะมีเปลือกอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะมีเปลือกอยู่ ถ้าคุณจะแทงเลยนะ ถ้าแทงเลยนะมี2กรณีนะครับ แทงเลย2แทงเลย อันนี้คือแทงเลยนะครับ เพราะว่ามันด้านนี้ แต่ถ้าจะแทงด้านนี้มันไม่เข้า ดูไหมเห็นไหมครับนี่ ถ้าจะแทงด้านนี้ร่องมันเล็ก เราแทงไม่เข้า แต่ถ้าเราแทงด้านนี้เราแทงเข้า ถ้าเราจะแทงด้านนี้นะครับ ถ้าเราจะแทงด้านนี้นะครับ ให้วิธีแรกนะครับ ให้ลอกเปลือกออกก่อน วิธีการลอกก็คือใช้มีดนะครับ ขูดผิวเปลือกออกนะครับ ถ้าสมมุติว่าขูดผิวเปลือกออกแล้ว เราก็จักด้านข้างได้เลยนะครับ ขูดผิวเปลือกเนี่ยครับ ขูดตามปกติเลยครับเนี่ย ถ้ามีพื้นที่ก็คือจับกับ มันจะมีมีดขูดลงหรือขูดขึ้นก็ได้ คือเอาง่ายๆว่าลอกเปลือกออกให้ได้ โดยการเนี่ยขูดแบบนี้นะครับ เนี่ยขูดไป เดี๋ยวขูดให้ดูนะครับ กล้องมันไม่เห็น เดี๋ยวยืนดีกว่าให้มองใกล้ๆ กล้องอาจจะไม่โฟกัสมันเลยมืด เดี๋ยวนะครับ ขูดให้ดูนะ ขูดให้ดูคร่าวๆนะครับ วิธีการขูดเนี่ย แค่ตรงผิวมันออกเนี่ย มองเห็นเปล่า แค่ตรงผิวมันออกนะครับ เดี๋ยวจะให้เทียบดูกับตัวที่ยังไม่ได้ขูดนะครับ ถ้าไม่ขูดเวลาทำนะครับ มันจะทำให้หักนะครับ พอหักปุ๊บเราก็สานไม่ได้แล้ว เราก็ต้องขูดนะครับ ถ้าจะทำด้านนั้นนะ มันมีอีกวิธีหนึ่งถ้าจะไม่ขูดก็ได้นะครับ อันนี้ เดี๋ยวนะ กล้องมันไม่โฟกัส นี่นะครับ เดี๋ยวนะนั่งก่อน มันจะได้สว่างเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ขูดแล้วนะครับ ส่วนตรงด้านนี้ยังไม่ขูดดูใกล้ๆเนี่ยนี่ขูดให้ดูในตรงช่วงนี้ ช่วงนี้ขูดแล้วนะครับ ช่วงนี้ยังไม่ได้ขูดเห็นไหมฮะ มันจะมีผิวเปลือกอยู่ตรงเนี้ยเวลาเราไปสานมันจะหัก ผมไม่รู้ว่าจะสะกิดข้างๆออกได้ปะนะสมมติจักไปแล้วอ่ะ เนี่ย อันนี้ขูดแล้วมันจะเป็นเขียวนวลๆอ่อนๆนะเขียวนวลๆอ่อนๆนะ อันนี้พอเสร็จปุ๊บถ้าเราขูดเสร็จนะเราก็ จักได้เลยนะครับเหมือนจะที่ผมเคยสอนน่ะ ก็คืออันเนี้ยแทงเข้าไปนะครับเนี่ยแทงเข้าไปทำใบมีดให้บางที่สุดนี่เปลี่ยนตรงนี้นะกดไอ้หมุนหัวเข้าไปมันก็จะบางขึ้นนะครับแล้วก็จักเข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าจะทำให้บางนะก็กดตรงนี้ไว้ นะครับจิกหัวไปนิดนึง นี่มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ แล้วเราก็ไปเทียบดูว่ามันบางพอที่จะสานฉลอมได้ไหมนะครับอย่าลืมไปจุ่มน้ำนะ แบบนี้นะครับมันก็จะบางประมาณนี้ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วก็มีวิธีหนึ่งถ้าสมมุติว่าคุณขี้เกียจขูดใช่ไหมครับขี้เกียจขูดนะขี้เกียจขูดนะ จะทำให้ใส่เข้าไปได้ผ่าครึ่งเลยผ่าครึ่งตามแนวเปลือกอันนี้เปลือกมันใช่ไหมครับผ่าครึ่งนี้เลยนะฮะผ่าด้านเปลือกก็คือมีเปลือกทั้งสองด้านผ่าออกมาแล้วก็มีเปลือกทั้งสองด้านสมมุติว่า ไม่ขูดเลยนะเดี๋ยวเอาชิ้นหนึ่งอ่ะ ชิ้นนี้ไม่ได้ขูดเลยนะ สำหรับคนขี้เกียจขูดนะครับมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะ แบ่งครึ่งนะครับตรงกลางเลย แบ่งครึ่งนี้นะ นี่แบ่งครึ่งนี้เห็นไหมเปลือกอันนี้เปลือกนะ และแบ่งครึ่งนะ ซึ่งร้านให้ไปอ่ะ ร้านให้ไปมันจะเป็นซี่แบบนี้ซี่ไซส์ประมาณนี้ นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์อย่างนี้แต่ถ้าไหนใส่ได้ก็ใส่ไปเลยครับแต่ถ้าใส่ไม่ได้ก็มาแบ่งครึ่งอย่างนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหมเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหม มันจะมีเปลือกทั้งสองด้าน นะครับส่วนนี้ด้านนี้เขาเรียกว่าด้านท้อง นะฮะด้านท้องด้านท้องก็ไม่ใช้ ด้านเปลือกก็ไม่ใช้สำหรับถ้าจะทำวิธีนี้นะคือไม่ต้องขูด เสร็จแล้วครับ นี่เลยขูดตอนแรก ขูดตอนแรกเอาด้านนี้ เห็นไหมครับมีด้านเปลือกกับด้านท้องนะดูนะแล้วเราก็ขูดไปเลยครับนี่ จับแทงเข้าไปเลยนี่ แข็งปึ๊ก อ้าวนี่ เห็นไหม เดี๋ยวนะเทียบให้ดู อันนี้ด้านเปลือกนะนี่ อันนี้ด้านท้องเห็นไหมครับท้องดำๆเนี่ย เหมือนกับตัดเปลือกออกไปอ่ะ ใช้กบอ่ะตัดเปลือกออกไปอ่ะเนี่ย ส่วนนี้ด้านที่ยังไม่ได้ใช้กบเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเปลือกด้านเดียวกันนะนี่ อันนี้มีเปลือกใช่ไหมครับ อันนี้ตัดเปลือกออกไปโดยใช้กบเมื่อกี้นะ แล้วก็ด้านนี้ท้องทั้งคู่เห็นไหมครับอันนี้ท้องทั้งคู่ท้องก็ไม่เอานั่นก็หมายความว่าถ้าคุณจะจักแบบนี้โดยที่ไม่ต้องไอ้นี่นะ อันนี้ด้านเปลือกนะอันนี้ด้านท้องนะถ้าคุณจะจักโดยที่ไม่ต้องไปขูดนะแล้วแต่ถนัดนะครับแล้วก็จักไปต่อเลย นะครับ จักไปต่อเลย ถ้าทำบางมันก็จะใช้แรงหน่อยตอนแรกอ่ะ เนี่ย นี่ เห็นไหมครับก็จะเป็นชิ้นอย่างนี้มาเลย สองด้าน อันนี้คือไม่ต้องขูดนะครับซึ่งมันก็ทำได้แต่ถ้ามันกว้างเกิน 0.5 ใช้ 0.3 เนี้ยถ้าทำฉลอมนะกูมาแบ่งครึ่งอีกทีนึง นะครับทีนี้เดี๋ยวจะลอง อันนี้นะก็ใช้ได้นะก็ใส่ไปเรื่อยๆทีนี้เดี๋ยวจะลองใส่ด้านท้องนะครับคือเอาท้องเข้าก่อนนะครับดูนะ ด้านท้องนี่เข้าง่ายกว่าดูนะครับ นี่ด้านท้องนะ เพื่ออะไรเพื่อเอาท้องออกก่อนครับท้องก็ไม่ใช้เหมือนกันพอเราไปฐานน่ะ มันหัก ท้องเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ท้องกับเปลือกมันเอาไปสานยากยกเว้นว่าไอ้คนที่เขาทำผิวเปลือกผิวไผ่ เสร็จปุ๊บเราก็ จักต่อเลยครับ จะใส่ด้านท้องเนี่ยด้านท้องง่ายกว่านะนี่จะว่าไปดูเนี่ยบางเฉียบเลยเนี่ยอันนี้สานได้แน่นอน นะครับถ้ามันยังแข็งไปอีกนิดนึงคุณก็เอามีดขูดไอ้ที่คลิปมันสอนน่ะคุณหญิงสอนน่ะก็คือเอาพันมือนะครับแล้วก็เอามีดขูดเพิ่มนะครับกรณีที่ มันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่บางพออ่ะ นี่แบบนี้เห็นไหมพอเอามันปุ๊บบางเลย นี่บางๆ เวลาทำอย่าให้ตรงก้นกระดกนะ ใส่เข้าไปเนี่ยใส่แบบนี้ นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็จับนะครับ คลิปที่แล้วผมก็สอนไปแล้วนะเนี่ยจับอย่าให้ก้นกระดกนะเนี่ยต้นนี้กระดก เนี่ยเหมือนกับให้มันอยู่ใต้นี้ผมเอานิ้วชี้ให้ดูนะ นิ้วชี้ให้ดูนะ เนี่ยมันจะไม่ขาด เห็นไหมครับ ไม่ขาด แต่ถ้าเราทำก้นกระดกปุ๊บขาดแล้วเนี่ยบาง ใช้ได้แน่นอนครับ เห็นไหมใช้กบ มือใหม่แรกๆถ้าหนาไม่ต้องกลัวครับ <laughs> ทุกคนหนาหมด ทำบ่อยๆครับ นี่ก็จะได้บางๆอย่างนี้นี่ดูบางๆนี่ลองสะบัดดูนะ สะบัดดู บางจิ๊บเลย ทิ้งไปท้องกับเปลือกทิ้งไปยกเว้นบางคนอยากได้เยอะ ที่ผมบอกวิธีการเนี้ยคือมันจะได้เยอะกว่าครับถ้าคุณขูดไอ้ปลายเนี่ย ถ้าคุณขูดผิวออก มันจะได้เยอะเยอะกว่า นะครับลองพิจารณาดูนะครับว่าทำแบบไหนดี โอเคถ้าใครมีคำถามก็แชทมาได้เลยนะครับ เจ้าหน้าที่พร้อมตอบเรารับซื้อแน่นอนครับผมขอให้ทำมาตามแบบเราไปขายได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ